เดิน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 
นักเลงข้ามเต็นท์เหรอ
ใช่คนสั่งเดินมาอย่าไป
บอลมันแข็งพี่ นึกว่าบอลนี่เหวี่ยงเต็มตีเลย
ให้มันกลับบ้านดีๆเลยนะวันนี้เดี๋ยวเฉย
ดึงมาดึงมาดึงมา
แย่เลย
ดึงมาดึงมา
ไก่ร้อยหน่อยนะ
ตามไป เดิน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 
เล็กเล็กเล็ก
ชาติชาติดูให้ถูกไหมชาติ เดิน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 
ใจเย็นวัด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 
ขวามีขวามี เดินดิ เดี๋ยวว่า โอ้โห
เดี๋ยวไก่พี่ไก่
ได้นะได้นะได้ ขวามีครับขวามี
ขวาวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวาได้
เดินเดินเดิน
เรียนเรียนเรียน
ดึงดึงตัวหน่อยเล็ก ได้ได้ได้
กลางเลย
ได้ได้ตั้ม
ไป
ไปที่อีกอะ
ไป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  เดี๋ยวนะ มีอะไรเว้ย
เลยออกเลยพี่อย่าดึงออกเลยพี่เดินเดินเดินเลยพี่พี่ตีถุงหน่อยตีถุงหน่อยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
พี่เล็กอ่ะพี่เล็กอ่ะ ฮับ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 
เลยเลยเลย อ้อมไปหน่อยอ้อมไปหน่อยพี่แกอ้อมไปหน่อยอ้อมไปหน่อยเดินเดินเดิน เข้าเข้าเข้า เดินไกลเดินไกล
ได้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 
ออกเลยออกเลย
พี่ยัง
เล่น
ได้แล้ว
ไงทีเดียวทีเดียวงอมา เข้าได้
รอพี่รอ นอนยืดไปดินอน
กลับมาพบกันในครึ่งเวลาหลังครับ ท่านกำลังชมการแข่งขันฟุตบอล เอส เอฟ เอ League ฤดูกาลสองพันยี่สิบสองนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม อีกาดำนะครับอยู่ชุดเสื้อเขียวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับพบกับทีม MIRA นะครับอยู่ชุดเสื้อ เอ เอ็ม สีแดง อีกาดำโทนโดนนำไปนะครับหนึ่งประตูต่อห้ากฤษดาครับ อภิชาติ อภิชาติไปที่สุรชัย สุรชัยไปที่ธนนชัย ไปแบ็กซ้ายครับอำนาจครับมโนสุจริตสกุลอันนี้ก็ เจ้าของ เอ็ม ดี Auto Part เลยครับไปที่ พี วาย พี นะครับนี่ปัญญาพล ปัญญาพลวางขึ้นมา โดนดักไว้ได้ครับ ต้องดูครับวันนี้ทางฝั่งอีกาดำจะแก้เกมอย่างไร คืนหลังไหมครับกฤษดา สุรชัยออกซ้ายไปครับ อำนาจ ปีกซ้าย เบิ้ลไปทางซ้ายอีกทีนึงครับให้กับธนากร ไม่ได้ครับโดนดักไว้ได้ สุรชัยครับ ไปที่ธนนชัยเล่นง่ายแล้วครับตอนนี้ทางฝั่ง มิล่า ออกนำเยอะครับ บอลนี่ค่อยๆเคาะได้ พี วาย พี ปัญญาพล โดนไล่มาครับ คืนไปที่ธนนชัยธนนชัยออกมาที่อำนาจ นายเข้ามาตรงกลางโดนดึงนิดนึงครับสำหรับ โดนทำฟาวล์นะครับ
อ๋อไม่ได้กลับหมดเลยป่ะ เอาไปเอาไปคนที่กลับได้ไหม เพราะมันมันต้องเช็คเวลาลงใครเปลี่ยนตัวอายุเลทอายุอะไร
ลูกนี้โดนค้ำไว้ครับสำหรับทางฝั่ง สมชาย นะครับหมายเลขสิบสี่ ได้ฟาวครับธนากร ของทางฝั่งมิล่า
ถ่ายหรือยัง
สุราเชษจะเป็นคนลงมาเปิดเองครับ
พี่พี่วัดเขาไปถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้ว
สุเชษ กึ่งหญิงกึ่งผ่านครับลูกนี้ หวาดเสียวทีเดียวครับลูกนี้นึกว่าเป็นประตูซะแล้ว สมชายมาที่เศรษฐพงศ์เกิดอะไรขึ้นครับ ตั้งไม่ตรงจุดนะครับน่าจะเป็นการตั้งไม่ตรงจุดมาที่สมชายครั้งหนึ่ง สมชายมาที่เศรษฐพงศ์ เศรษฐพงศ์เคาะสั้นๆมาสวยทีเดียวครับพลิกไปเล่นหมายเลขสิบสองทิติวัฒน์ทิติวัฒน์เคาะมาไม่ดีครับลูกนี้ ปัญญาพล ปัญญาพลมาให้กับกุ๊กไก่ครับ กุ๊กไก่โดนเข้าข้างหลังครับ
มีเรื่องตรงไหนวะ
อภิชาติจะเป็นคนเปิดครับลูกนี้มิล่า จะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่ามิล่าครับ ชมลูกนี้ ชาติเปิดไปโดนปั๊มออกมาครับ และลูกนี้ ได้ฟาวล์ครับของทางฝั่ง อีกาดำ สมชายเปิดสั้นๆมาเศรษฐพงศ์ เศรษฐพงศ์มาทิติวัฒน์ทิติวัฒน์เบิ้ลกับมาเศรษฐพงศ์อีกทีนึง เศรษฐพงศ์เบิ้ลกับเศรษฐพงศ์ออกขวาไม่ดีครับลูกนี้ ปั๊มกันกับจรัญนะครับ แม่
นี่ใบเหลืองเบอร์สิบแปด
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ลูกนี้ของบอลได้แล้วจิ้มเข้าประตูหรือเปล่า ไม่ได้ครับแม่ลูกนี้พักอกได้ดีนะครับสุรเชษฐ์ แล้วก็แทงด้วยหัวเกือกยิงประตูเลยแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ไพบูลย์ ของทางฝั่งมีล่า ใบเปลี่ยนตัวมีไหม
ไปบูลย์ปริญญาเบอร์สิบแปด ปริญญา
บอลไปถึงวิทยาม่วงพา มาที่สุรชัย สุรชัยจิ้มมาข้างหน้าครับอำนาจ อำนาจมาที่ ปัญญาพลมาที่สุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์เปิดไม่ดีครับไปติดเบอร์สิบสอง สิบสองไปแล้วทิติวัฒน์ทิติวัฒน์แทงเข้าข้างในไปที่หมายเลขหก หลุดไปแหมไม่ได้ครับโดนปั๊มเอาไว้ครับหมายเลขหกสุวิสิทธิ์นะครับ ขึ้นมาปริญญา ปริญญาขึ้นไว้ลูกนี้คืนในจังหวะอันตรายนิดนึงครับจรัญ ยังไม่เตรียมตัวนะครับไม่คิดว่าเพื่อนจะส่ง เล่นเร็วครับแต่ว่ากรรมการชี้เล่น ไม่ตรงจุดนะครับ ชูชัยมาที่อภิชาติ ปัญญาพล ชวนดึงออกขวาหรือเปล่า มาที่ปริญญาตัดหลังแบ็กสวยครับลูกนี้ปริญญาแม่ช้าไปนิดนึงครับ เนื่องจากปริญญาอาจจะอยู่ในเลทอายุที่ค่อนข้างสูงนะครับสปีดความเร็วอาจจะช้าไปนิดนึง มาที่หมายเลขห้าเศรษฐพงศ์ สรุปขึ้นไปสมชาย สมชายเปิดขึ้นมาสุวิสิทธิ์ทิติวัฒน์นะครับขอประทานภัย แล้วก็ได้ฟาวนะครับ ทางฝั่ง อีกาดำ ทิติวัฒน์ มาครับพลิกมาสวยทีเดียวมีโอกาส หมายสิบหกครับโดนเข้าข้างหลังครับ ศรีสงคราม เล่นสั้นๆครับ มาไปอีกแล้วปิยะปิยะครับแม่นี่ความหวังครับตัวความหวังปิยะ ปิยะเบิ้ลกลับมาให้หมายเลขสิบสองอีกทีหนึ่งทิติวัฒน์ทิติวัฒน์ ไปที่ยี่สิบหก วิมลแล้วก็ออกขวาไปขึ้นไปทางปีกขวาครับ โดนชนเอาไว้
เขียนเลขข้างหลังให้ผมด้วย
มาเบียดกันได้ดีครับลูกเมื่อสักครู่นี้ทำให้มีล่าได้กลับมาครองบอล
สิบเก้าไม่ใช่ไม่ใช่ ขอดูนะเกม
บอลอยู่ในการครอบครองของอำนาจ อำนาจจ่ายมาไม่ดีครับโดนดักไว้ได้ เลี้ยงเปลี่ยนฝั่งมาเลยครับ ให้กับเศรษฐพงศ์ เศรษฐพงศ์ล็อกเราปิญญา เศรษฐพงศ์ไปสั้นๆมาสวยงามทีเดียวครับมาไปแล้วครับ ทิติวัฒน์ทิติวัฒน์จิ้มคืนกลับมา กลับไปที่เศรษฐพงศ์อีกทีนึง เศรษฐพงศ์ไปแล้วครับนี่ปิยะ ปิยะปิยะไปให้กับแหมจะให้กับเศรษฐพงศ์ครับแต่ว่า ลึกไปครับ
เรียกเลยเรียกเลย
เห็นเลยไหม ไม่ทันละไม่ทันละ ไปที่โจวิทยาม่วงพาธนนชัย อำนาจ อำนาจเปิดขึ้นมาแหมไม่ถึงครับปัญญาพล โดนดักไว้ได้ครับโดยหมายเลขหกสุวิสิทธิ์ กลับมาปิยะปิยะแทงมา ลึกไปนิดเดียวครับ เข้าไม่ทันครับทิติวัฒน์ เกมดูดีขึ้นนะครับของทางฝั่ง อีกาดำนะครับพักบอลได้สวยทีเดียวหมายเลขสิบสี่ สมชายครับดักเอาไว้ คืนกลับมาให้สมชาย สมชายคืนหลังครับ ไปที่ชากร ชากรจะกลับมาที่สมชายสมชายแปะเบิ้ลมาเบาๆล็อกกลับไปครับหมายเลขหกสวยทีเดียวครับสุวิสิทธิ์แต่โดนแย่ไว้นิดนึงสมชายเอามาแย่งได้มาที่เศรษฐพงศ์ เศรษฐพงศ์มองครับมองในเข้าไปอ่าแล้วครับไปแล้ว ทิติวัฒน์นะครับทำได้ดีเมื่อสักครู่นี้แหมลูกนี้จ่ายไม่ดีครับหมายเลขหกครับสุวิสิทธิ์ติดกุ๊กไก่ครับสุรเชษฐ์แต่ว่า ยังได้อยู่ครับ ชากรชากรออกขวา เปิดข้ามกลับมาทีครับเศรษฐพงศ์ เศรษฐพงศ์โดนปริญญาเข้ามา เพลสซิ่งไว้เศรษฐพงศ์ยังได้อยู่มองสั้นๆครับคืนกลับมาที่เศรษฐพงศ์กับสุวิสิทธิ์ อืม ไม่ได้ครับลูกนี้อภิชาติเสริมขึ้นมาเองเลยอภิชาติดึงแม่ไม่ดีครับโดนแย่งไปได้ วิมลแย่งไปครับมาที่เศรษฐพงศ์ครั้งหนึ่งเศรษฐพงศ์เปิดไม่ดีครับติดอีกติดปริญญากับยังได้อยู่เศรษฐพงศ์เศรษฐพงศ์เปิดเข้าไปตรงกลางออกไปทางซ้ายไปจนได้ครับหมายเลขหกสีสงคราม แม่โดนบังลูกนี้ ธนนชัยนะครับ
เตะเตะสูงนะ
อ่าครับ
เรียกชื่อเรียกชื่อได้เลย
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บแป๊บ
และอมฤตเอกวงครับลงไปแทนจรัญ เบอร์หกแทนใครอ่ะ
หกแทนสาม
สามคือใคร
นี่ไงเบอร์หกไง เบอร์หกแทนเบอร์
เบิร์นยาวขึ้นมาครับติดสมชายดักเอาไว้ ปัญญาพล ธนากร ธนากรเลี้ยงไปเองแล้วโดนแซะครับลูกนี้ล่วงลงไปแม่ เป็นลูกฟาวครับ
จะครับเปลี่ยนตัว เหรียญห้าสิบ
เรียกเลยครับเรียกเลยเรียกเหรียญห้าสิบ
เดี๋ยวให้น้องมันลง
ตัวอะไรออกนะ
ยี่สิบเอ็ดลง
บอลบอล
บอลทุ่งไหม
สกอร์ยังหยุดอยู่ที่ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับและลูกนี้จะเป็นลูกฟรีคิก เบอร์หกที่ลงไปอ่ะชื่ออะไรอ่ะ ท็อปท็อปอ่ะชื่อท็อปอ่ะท็อปชื่ออะไร ไกเดชเหรอ
สีสีแดงหรือ
สีเขียวสีเขียว
สีเขียว
ไม่รู้เบอร์อะไร
เดี๋ยวค่อยถามน้องก็ได้ ไม่ทัน
เตะมุมครับเล่นสั้น
พี่ก็ไม่รู้ใครโดนเบอร์สิบแปดเราไม่แน่
เปิดเข้ามาครับโดน แหม ยังเป็นลูก เตะมุมอยู่นะครับ เปิดเข้ามาลูกนี้แหม่มงคลออกมาคว้าไว้ได้ คนเปิดยามาครับ โดนปั๊มเอาไว้ครับโดย ไกรเดช ท็อปไกรเดชคืนกลับมาที่ สุรชัย ช่วยมาที่ปัญญาพล ปัญญาพลออกซ้ายไปหลุดไปครับสวยทีเดียวกฤษดา แม่ แทงมาลูกนี้ไม่ดีครับ ปิยะ ปิยะคืนกลับมา วิมล ยังเคาะบอลสั้นๆนะครับหาช่องเข้ามาให้ปิยะอีกทีนึงแม่โดนดักไว้ได้โดยสุรชัย แล้วก็ไกลเดชครับแทงขึ้นมาไม่ได้ครับแต่ว่า หลงกันนะครับลูกนี้ผิดจังหวะกัน สมชาย ทิติวัฒน์ทิติวัฒน์เปิดขึ้นมาไม่ดีครับมาติดธนนชัยตอนนี้โยกมาเล่นแบ็คขวาแล้ว สลับตำแหน่งกันกับอมฤตเอกวง มาปริญญาปริญญาพลิกมาปริญญามาให้กับไกรเดชไกรเดชแม่จับบอลไม่ดีครับลั่นไป ตรงนี้เอาบอลลงครับสุดแดนสุดแดนจิ้มคืนไปไม่ได้ครับโดน ฉกไปโดย สุรเชษฐ์ยิ้มปรีดา สุรเชษฐ์เปิดเข้ามาไม่ดีครับโดนดักไว้ได้โดยสมชายสมชายตัวบังไว้สมชายแม่สวยทีเดียว เปิดมาครับ
พี่แกเบอร์แปดนะใช่ไหม
ไปถึงปีกขวา ปิยะยังม้วนไปม้วนมาครับปิยะนี่ยังคล่องทีเดียว วิมลวิมลเปิดออกซ้ายมา สมชาย สมชายแม่ปล่อยผ่านครับ สุดแดน สุดแดนเปิดเข้าไปสวยทีเดียวแม่จับบอลลั่นไหมครับลูกนี้ ปิญญา ปิญญามองหาเพื่อนไปที่ไกรเดช ไกรเดชมาที่ธนนชัย ธนนชัยเติมขึ้นมาครับเปิดเข้าไป สุรเชษฐ์ เอาบอลลงได้ครับสุรเชษฐ์ทำยังไงหมุนกลับมาสุรเชษฐ์ พยายามจะม้วนจะม้วนแล้วตอกส้นไปให้เพื่อนครับหลุดเข้าไปได้ไหมยังไม่ได้ครับยังช่วยกันได้ดีครับของทางฝั่ง อีกา อีกาดำครับ ขึ้นมา ทิติวัฒน์เบิ้ลคืนไปสมชาย สมชายที่วิมล วิมลกลับมาที่ ทิติวัฒน์แม่ไม่ดีครับโดนดักไว้ได้ปริญญา ปริญญาปริญญาจะกระชากไปเองปริญญาม้วนไม่มีใครครับปริญญา แม่จับบอลลั่นให้ธนนชัยขึ้นมาช่วยแล้วก็โดนทำฟาวครับธนนชัย มีการเปลี่ยนตัวครับ หมายเลขแปดออกนะครับเอาหมายเลขสองเข้าไปแทน สี่เข้าไปแทนหมายเลขแปด ทำไมเขาออกสามตัว เหรอ นับดิ ครบนะ หมายเลขสองชื่ออะไรครับ ก็อยู่ที่ผมนี่หว่า
โยมโยม
อีกาดำเปลี่ยนตัวนะครับก็ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตอนนี้ก็จะเรียกว่าความสดลงไปสู้ก็ได้นะปรับแผน ขอให้ได้สกอร์เพิ่มขึ้นมาครับตีตื้อมาอย่างน้อยก็ยังดี อ่ามาครับ หมายเลขหกเปิดเข้าไปตรงกลางสวยครับลูกนี้มีโอกาสหยิบ จิ้มไป จะให้กับสุวิสิทธิ์นะครับหมายเลขหกเติมขึ้นไปแต่ว่า ลึกไปนิดนึงครับ ไปติดวิมลแม่ยังได้อยู่ครับ ชากร จิ้มไปยังไม่ได้ยังไม่ โดนแย่งไปอีกครับ เปิดไปแล้วก็ จังหวะนี้ล้ำหน้าไปครับโอ้โหนี่สุรเชษฐ์นี่แกคมเหลือเกิน มีจังหวะสับไกลนี่ยิงนี่หวังผลได้เลยนะครับแต่ว่าลูกนี้ ล้ำหน้าครับ
เปลี่ยนตัวต้องไปเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ ครับครับ หมดแล้วอ่ะ
เบิร์นมาที่อดิเลกครับหมายเลขสามสิบเพิ่งเปลี่ยนลงมาใหม่ โอ้แล้วลูกนี้ ได้ฟาวครับ นิทัศน์นิทัศน์โดนธนนชัยทำฟาว ทิติวัฒน์ครับเปิดย้อนหลังไปที่สมชาย สมชายขึ้นมาให้อดิเลก อดิเลกเปิดเข้าไปตรงกลางสวยทีเดียวนิทัศน์ นิทัศน์นิทัศน์นิทัศน์จิ้มไปตรงกลางแม่ไม่ดีครับโดน
มันเปลี่ยนชื่อมันเขียนเบอร์เขียนชื่อมามันก็ง่ายเดี๋ยวอายุใช่ไหม
สุรชัยแย่งไปครับเมื่อสักครู่นี้ไปที่อำนาจ
เขียนเบอร์ตัวเองมาอย่างเดียว
อำนาจมาตรงกลาง พี วาย พี ครับปัญญาพลเบิ้ลออกไปทางซ้าย กลับมาที่ปัญญาพลเบิ้ลออกซ้ายอีกทีนึงครับแม่สวยทีเดียว ธนากร ธนากรม้วนกลับหลังมาคืนกลับมา ไปแล้วครับ ลูกนี้โดนรวบลงไปโอ้โห กำลังจะง้างสับไกลยิงอยู่แล้วครับ ใครที่โดนรวบไปครับ
เข้าทางเกม ผมไม่เก็บไปร้องเพลงพี่ร้องเพลงเพราะ
เป็นลูกฟรีคิกครับ
พี่ไก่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 
พี่บอลให้พี่เล่นกลางนะให้พี่บอยเดี๋ยวให้พี่แหลมหลังไปหลัง มาพี่แหลมสองคนพี่สองคน
สองคนสองคนสองคน
สุวิสิตสุวิสิต
บอยบอยบอย
บอย
สุวิสิตออก
ไม่เกี่ยวครับ
สุวิสิตเบอร์หก
พี่บอยพี่บอย
สุวิสิตเบอร์หกออก
เรียกจังจังเลยพวกนี้เรียกบ่อย
สิบเจ็ดเข้า
ตำแหน่งชอบ